ว่าทองมันเป็นทองแต้หรือทองปลอม
ว่าเอาไว้ในฮั่นเลยครับ
จำนวนสตังค์ยังไม่มั่นใจเลยว่าเป็นอย่างที่เขาแจ้งหรือเปล่าสองแสนแสนแสน
มันคว่ำ
ค่ะ
บาทนะ
เพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าสี่หมื่นกว่าบาทใช่ไหมคะ
ขนาดทองยังเป็นทองปลอมเลยอ่ะ
ใช่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
เงินมีเท่าไหร่ก่อนเจ้าตี
ก็ยังเป็น
มาถึงห้าหมื่นครับ
เราเอาฮือบนท่านจะได้เออน้องเราจะได้
คนสองหมื่นปลายครับ
ได้แบ่งกันคนสองหมื่นไป
ครับ
อ๋อ
มาถึงห้าหมื่นเนาะ
มาถึงครับ
นั่นนะความเป็นจริงมันน่าจะอี้นะมันมันน่าจะพก
ครับ ผมจริงๆครับ
หวยนี่เอาขวางลงเอาหมดเลย
อันนี้ยังพอสมเหตุสมผลเนาะ
ครับ
ท้องกับใจท้องแต้เนาะเจ้า
ครับ
ท้องท้องนี่เป็นยังไงเจ้า
มั่นใจได้เนาะ
เพราะว่ามันยังพอสมควรนะอ๋อมีทองได้กล้าครับว่าโอ้ของปลอมมันลอกครับ
อ๋อเราดูแล้วทองมันหลอกกะเจ้า
ครับ
มีกี่เส้น
อ๋อ
เส้นเดียวครับ
เส้นเดียวแหละ
ครับ
เป็นสร้อยคอว่าเป็นเลขอย่างเงี้ย
เป็นสร้อยมันลอกดำสร้อยทองปลอมเนี่ย
อ๋อ
มันลอกไหนอะครับครับมันลอกนะครับ
อ๋อมันลอกมันลอก
รองเท้าที่ใช้ก่อวันก่อเหตุใช่ไหมคะ
ครับ
เอาเอาคืนก่อนแล้วกันมันมีอยู่สองอย่างว่าเป็นของส่วนตัวและเป็นของผู้เสียหายอะนะเพราะว่าเจ้าตัวมาที่แกก็หาตังค์มาคืนให้เขาเขาก็เพราะมันโต้แย้งกันเดี๋ยวมันมันจะไม่ถูกต้องส่วนรองเท้าเจ้าตัวขึ้นไปทิ้งแล้วเนาะโอเคเออผู้กำกับบอกว่า
ค่าเช่าบ้าน
ค่าเช่าบ้าน
ครับ
เราติดเขากี่เดือนนะคะ
อ่า ค่าเช่าบ้าน แล้วก็ค่าผ่อนรถ
อ๋อค่ะ
ใช้จ่ายอย่างอื่น
ค่ะ
ครับ
แล้วอะไรจูงใจถึง อ่า ให้เรามาก่อเหตุ คือเราดู เรารู้แล้วไหมคะว่าแม่ค้าลอตเตอรี่คนเนี้ยเขามีเงินอยู่หรือว่ายังไง
คือว่าวันนั้นไม่รู้ คือว่าวันนั้นจะหาจำนำรถ รถเก๋งของหลาน เลยชวนกันไปที่นั่นว่าจะหาว่าใครรับจำนำรถครับผม ก็เลยพอดีจะกลับ แล้วก็พอดีมาเห็นแก เห็นแกคนนี้ เห็นแกก็เลยทำครับ
เลยทำได้เงินไป
แต่เลยความจริงนี่อยากจะไปหาจำนำรถ อยากได้เงินสักสองหมื่นจำนำรถเก๋ง
ค่ะ
หลานครับ
อืม
ครับ
แต่ก็คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ก่อเหตุ
ครับผม
ได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ไม่ถึงห้าหมื่นครับ
ไม่ถึงห้าหมื่น
ครับประมาณสี่หมื่นห้าครับ
แล้วลอต ลอตเตอรี่ล่ะคะ
ลอตเตอรี่ทิ้งทิ้งพร้อมกระเป๋าครับ
เอาไปทิ้งพร้อมกระเป๋าไม่ได้เอาไปขายใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ไปขายครับ
แล้วหลังจากก่อเหตุเราหนีไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้หนี.